เตรียมพบกับอภิมหาความฮาน้ำตาแตกระหว่างแก๊งนางเอกสายบันเทิง กับก๊วนชายโฉดสายฮา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เลิกโยนใส่หัวโอ๊ยแจ็คเมื่อไหร่จะหยุดเมื่อไหร่จะหยุด
และพบกับการแข่งขันที่พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า
พัทยาค่ะพัทยาเหนือพัทยาใต้
พัทยาเหนือได้ครับผม
อะไรที่เราไปซื้อของตกแต่งบ้านที่อยู่แถวบางนา
เป็นที่ที่มีดิวตี้ฟรีอยู่ข้างในครับ
อ๋อคิงพาวเวอร์
ชื่อ
สนามบินสุวรรณภูมิ
เรียกว่าอะไรครับอยู่ในเมือง
รางน้ำ
อะไรครับ
ซอยรางน้ำ
อาทิตย์นี้เตรียมฮาทั่วหน้าทางช่อง MONO29
แต่ทำไมคนขับมีเสียงสองเวลาน้องเขาพี่เขานั่ง
ยังไงลองใบ้สิไม่เห็นภาพ
สะพานครับ
สะพาน The Bridge สะพานควาย The Bridge สะพาน The Bridge The Bridge